ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนบ้านหัวฝาย โรงเรียนบ้านหัวฝาย ตั้งอยู่ที่หมู่ที่ 10 บ้านหัวฝาย ตำบลศรีดงเย็น อำเภอชัยปราการ จังหวัดเชียงใหม่ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่ เขต 3 โรงเรียนบ้านหัวฝาย มีพื้นที่ในเขตบริการทั้งหมด 5 หมู่บ้าน ได้แก่ หมู่บ้านหัวฝาย หมู่บ้านห้วยโป่ง หมู่บ้านแดนดิน หมู่บ้านแม่ฝางหลวง และหมู่บ้านเวียงผา ภายใต้การบริหารงานโดยนายธวัชชัย ต้องใจ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหัวฝาย พร้อมด้วยทีมบริหารงานโรงเรียนทั้ง 5 ฝ่าย โรงเรียนบ้านหัวฝาย เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นประถมวัย จนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น รวมจำนวนนักเรียนทั้งหมด 169 คน ภายใต้วิสัยทัศน์ที่ว่า สร้างคุณภาพมาตรฐานการศึกษา สร้างคนดีมีคุณธรรม รักษาวัฒนธรรมท้องถิ่น อนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ด้วยสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน และพัฒนาทักษะชีวิตตามแนวคิดปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ทั้งนี้เพื่อให้เกิดการบริหารงานที่เกิดผลสัมฤทธิ์และมีประสิทธิผล จึงได้ยึดหลักการบริหารตามแบบประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผล ดังนี้ 1. ด้านการกำหนดนโยบายการบริหารและการจัดการศึกษา โรงเรียนบ้านหัวฝาย จัดให้มีระบบประกันคุณภาพการศึกษา โดยกำหนดมาตรฐานการศึกษา และประกาศค่าเป้าหมายให้เป็นที่ประจักษ์ มีการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาที่สอดคล้องกับมาตรฐานการศึกษา จัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีการศึกษา ปฏิทินการปฏิบัติงาน และได้กำหนดโครงการ กิจกรรม ให้สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ พันธกิจ และเป้าประสงค์ของสถานศึกษา ทั้งยังส่งเสริมความสัมพันธ์ และการมีส่วนร่วมของครู ผู้ปกครอง ชุมชน ซึ่งแผนปฏิบัติการ และแผนกลยุทธ์นั้น ได้จัดให้มีการประชุม พร้อมทั้งบันทึกการประชุมครู บุคลากร ผู้ปกครอง กรรมการสถานศึกษา โดยมีการอนุมัติและลงนามผู้ที่เกี่ยวข้องในแผนงาน โครงการ กิจกรรม อย่างถูกต้องครบถ้วน พร้อมทั้งมีการรายงานผลการดำเนินกิจกรรมโครงการต่างๆ โดยมีการประเมินติดตามการดำเนินงาน เพื่อให้มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง 2. ด้านการบริหารการจัดการเรียนรู้ โรงเรียนบ้านหัวฝาย ได้จัดทำหลักสูตรสถานศึกษา หลักสูตรกลุ่มสาระการเรียนรู้ หลักสูตรแกนกลาง หลักสูตรเพิ่มเติม ที่สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษาหรือชุมชน โดยจัดให้มีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการบริหารหลักสูตรและงานวิชาการ เพื่อจัดทำเอกสารการวิเคราะห์หลักสูตร มาตรฐาน ตัวชี้วัด โดยกำหนดให้ครูหรือบุคลากร จัดทำแผนการเรียนรู้ สื่อ นวัตกรรม พร้อมทั้งมีบันทึกหลังการสอน โดยจัดให้มีการนิเทศการเรียนการสอนอย่างต่อเนื่อง ทั้งนี้เพื่อเป็นการสนับสนุนให้ครูและบุคลากร ใช้แหล่งเรียนรู้ที่หลากหลายในการจัดการเรียนการสอน โดยใช้สื่อ ใบงาน ผลงานนักเรียน รางวัลครู งานวิจัย นำมาประยุกต์ใช้ในการจัดกระบวนการเรียนรู้ ให้ผู้เรียนมีกระบวนการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับการเรียนแบบ Active Learning พร้อมทั้งมีการพัฒนาปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษาทุกระดับอย่างถูกต้องและเป็นปัจจุบัน พร้อมกับการประเมินผลของสถานศึกษา เพื่อสรุปรายงานผลการประเมิน และนำผลการประเมินนั้นไปใช้ในการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง 3. ด้านการบริหารจัดการงานทั่วไปของสถานศึกษาโรงเรียนบ้านหัวฝาย บริหารการจัดการงบประมาณ การเงิน และสินทรัพย์ โดยให้มีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานด้านการเงิน งบประมาณ ในแผนปฏิบัติการประจำปี โดยการนำเทคโนโลยีสารสนเทศ มาใช้ในการบริหารจัดการงบประมาณ การเงิน และสินทรัพย์ มีคณะกรรมการดำเนินงานตามแผน โครงการ มีการจัดทำบัญชีการเงิน ทะเบียนคุมพัสดุ รายงานสรุปโครงการ กิจกรรมตามงบประมาณที่ได้รับจัดสรร มีการตรวจสอบรายงานพัสดุประจำปี ทั้งนี้การบริหารงานงบประมาณ การเงิน และสินทรัพย์ของโรงเรียนบ้านหัวฝายนั้น ถูกดำเนินการอย่างถูกต้อง โปร่งใส เป็นปัจจุบัน และสามารถตรวจสอบได้ ในการบริหารและพัฒนาทรัพยากรบุคคลนั้น โรงเรียนบ้านหัวฝาย ได้มีการบริหารอัตรากำลังครูอย่างเหมาะสมกับบริบทความจำเป็นของสถานศึกษา มีแผน โครงการ กิจกรรม ในการบริหารและพัฒนาครู และบุคลากรทางการศึกษา มีคำสั่งมอบหมายการปฏิบัติงาน คู่มือการปฏิบัติงานของข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา อีกทั้งยังส่งเสริมให้มีการจัดกิจกรรม PLC ในสถานศึกษา มีการประชุมบุคลากรเป็นประจำอย่างน้อย1ครั้งต่อเดือน เพื่อให้ครูและบุคลากรทางการศึกษาเกิดความร่วมมือกัน
หมู่เอา ก็มีอย่างสังเกตเนาะ
ในการพัฒนาการเรียนการสอนสู่คุณภาพผู้เรียนและจัดทำสรุปรายงานการอบรมและพัฒนาครูอย่างครบถ้วน
น้องปาย ตะกี้น้องปายถามเรื่อง
โรงเรียนบ้านหัวฝาย มีการบริหารจัดการอาคารสถานที่ สภาพแวดล้อม และบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ มีการจัดทำแผนผังอาคาร และสถานที่ทั่วทั้งบริเวณโรงเรียน มีแผน โครงการ กิจกรรม ที่สะท้อนการพัฒนาอาคารสถานที่ และแหล่งเรียนรู้ มีคำสั่งปฏิบัติหน้าที่เว้นรักษาความปลอดภัย จัดบรรยากาศภายในโรงเรียนที่มีความสอดคล้องกับหลัก 5 ส.
และปรับปรุงพัฒนาห้องเรียน ห้องปฏิบัติการ ให้เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ โรงเรียนบ้านหัวฝายได้มีแผน โครงการ กิจกรรม ที่สอดคล้องกับการพัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยมีคำสั่งแต่งตั้งครูที่ปรึกษา ครูในระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน จัดให้มีระเบียนสะสม สมุดประจำตัวนักเรียน บันทึกการคัดกรองนักเรียน ตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน แฟ้มข้อมูลนักเรียน และมีการเยี่ยมบ้านนักเรียน รวมทั้งบันทึกข้อมูลในแบบบันทึกอย่างครบถ้วน พร้อมทั้งสรุปรายงานผลการเยี่ยมบ้าน อีกทั้งยังประสานงานกับองค์กร หน่วยงาน ในการดำเนินการส่งเสริม และสนับสนุนตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน 4. ด้านการพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ โรงเรียนบ้านหัวฝาย จัดให้มีแผน โครงการ กิจกรรม ที่เกี่ยวข้องกับการส่งเสริมและพัฒนาวิชาชีพ มีคำสั่งผู้รับผิดชอบโครงการ และรายงานการพัฒนา โดยการมอบหมายให้คณะครู และบุคลากรทางการศึกษา ดำเนินการจัดทำแผนการพัฒนาตนเอง มีการสนับสนุนและส่งเสริม ให้เข้าร่วมประชุมสัมมนา อบรม พร้อมทั้งรายงานการอบรม เมื่อเข้ารับการอบรมแล้วเสร็จ รวมทั้งมีการประชุมครูและบุคลากร เพื่อสะท้อนการส่งเสริมและพัฒนาวิชาชีพอย่างต่อเนื่อง 5. งานอื่นๆที่ได้รับมอบหมายตามนโยบายจุดเน้น สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต 3 ผู้บริหารมีรูปแบบนวัตกรรมในการบริหารจัดการที่สอดคล้องกับสภาพบริบทของสถานศึกษา เพื่อให้ครูและบุคลากรทางการศึกษานำแนวคิดนวัตกรรมที่เหมาะสมมาใช้ในการจัดการเรียนรู้ หรือการพัฒนาระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ โดยการเข้าร่วมโครงการส่งเสริมเครือข่ายนวัตกรรม 1 ช่วย 3 เพื่อส่งเสริมการสร้างเครือข่าย และพัฒนาระบบการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา ให้เหมาะสมกับบริบทของตนเอง และมีประสิทธิภาพตามเจตนารมณ์ของกฎกระทรวงการประกันคุณภาพ พุทธศักราช 2561 มีการจัดสภาพแวดล้อม อาคาร สถานที่ ให้สะอาด เป็นระเบียบเรียบร้อย และมีความปลอดภัย มีการน้อมนำแนวพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ 10 สู่การบริหารและการจัดการศึกษา อีกทั้งยังมีการจัดการศึกษาในรูปแบบทวิภาษา ภาษากะเหรี่ยงควบคู่กับภาษาไทย เพื่อให้เข้ากับบริบทของโรงเรียนที่หลากหลายไปด้วยนักเรียนชาติพันธุ์ โดยใช้ภาษาแม่และวัฒนธรรมของนักเรียนเป็นพื้นฐานและสื่อการเรียนรู้ ทั้งนี้เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมให้นักเรียนชาติพันธุ์เข้าสู่การเรียนรู้ในวัฒนธรรมกระแสหลักและให้เกิดปัญหาน้อยที่สุดในชั้นเรียน และส่งผลให้ผู้เรียนมีคุณภาพการศึกษา ดังนี้ ผู้เรียนสามารถอ่านออก เขียนได้ อ่านคล่อง เขียนคล่อง ลายมือสวย ทั้งนี้นักเรียนโรงเรียนบ้านหัวฝายนั้นมีพฤติกรรมที่สะท้อนคุณลักษณะที่พึงประสงค์ตามหลักสูตร และโรงเรียนมีผลงานดีเด่นเป็นที่ยอมรับดังนี้ รางวัลห้องสมุดดีเด่นระดับอำเภอชัยปราการ และจากสมาคมห้องสมุดแห่งประเทศไทย ประเภทห้องสมุดโรงเรียนดีเด่น ระดับโรงเรียนขนาดเล็ก ผ่านการประเมินรับตราพระราชทาน บ้านวิทยาศาสตร์น้อย ประเทศไทย ได้รับรางวัลชมเชยการกล่าวสุนทรพจน์ในหัวข้อ จิตสำนึกเยาวชนไม่ทนต่อการทุจริต ระดับประถมศึกษา จากสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ประจำจังหวัดเชียงใหม่